สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม ผมชื่อบูธอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับผมก็วันนี้ อี พี ที่หกแล้วนะครับผมมาเล่าเรื่องอดีตแฟนเช่นกันนะครับ ขณะนี้ก็เวลา เก้าโมงกว่าๆแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เก้าโมงสี่สิบโมงแล้วนะครับผม สิบโมง นะครับ ก็วันนี้ <coughs> สิ่งที่ผมอยากจะมาเล่าก็คือนะครับ ทุกคนครับ ทุกคนเชื่อไหมว่า สมมติว่าวันในวันหนึ่งเนี่ย ถ้าเราเรียนจบต่อให้จะเรียนจบมหก มสาม หรือว่าปริญญาเอกปริญญาโทยังไงนะครับ ก็สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือบ้านนะครับ ที่ ขณะนี้ผมก็อยู่ในบ้านนะครับ ที่ยัง ไม่ได้สร้างนะครับ ถึงสร้างก็มันก็ยังไม่สมบูรณ์นะฮะ ยังไม่ค่อยได้สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าผมอยากจะบอกกับทุกคนว่า สมมุติว่าถ้าเกิดว่าผมต้องอยู่บ้านคนเดียวนะครับ อ่า ต้องอยู่บ้านคนเดียว นะครับ แล้วไม่มีคู่ชีวิตนะครับผม ไม่มีครอบครัวเป็นของตัวเอง มันก็จะดูยังไงอยู่ ใช่ใช่ไหมฮะทุกคน ก็อยากจะบอกกับ เอฟ ซี ทุกคนว่า อดีตแฟนผมนั้นนะครับ ถ้าผมจะ come back กลับมานะครับ ทุกคนคิดว่ามันจะโอเคหรือไม่โอเค อันนี้ก็ฝากคอมเมนต์บน Facebook TikTok และ YouTube ด้วยนะครับผม ถ้าใครคิดว่าโอเคก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบเองนะครับ เพราะผมเป็นเจ้าของช่องนะครับ ก็อยากจะบอกกับทุกคนว่า สักวันหนึ่ง ถ้า บิดามารดาเราสิ้นบุญไป เราก็ต้อง ช่วยเหลือตัวเองนะครับผม เราไม่สามารถเป็น ก็คือเราอย่า ก็คือเราอย่าเป็นภาระให้กับ ใครนะครับผม และอีกอย่างก็คือเราอย่าไปพึ่งคนอื่นเขามากมายนะครับผม เราต้องพึ่งตัวเองเสมอ นะครับ เราต้องพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกกับทุกคนว่า สมมติว่าในวันหนึ่งแม่ผมต้องสิ้นบุญ ผมก็ต้องอยู่คนเดียวให้ได้ กับบนโลก ใบนี้นะครับ แล้วก็ชีวิตที่ยังเหลืออยู่นะครับ ผมก็ต้องแบบ ช่วยเหลือตัวเองนะครับผมทุกอย่างนะครับผม เพราะว่า แม่เราก็ไม่สามารถมาทำให้เราได้ทุกเรื่องทุกราวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหาคู่ชีวิตให้แม่เราก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ถึงแม่เราทำได้ก็จริงผู้หญิงบางคนก็อาจจะไม่ถูกใจเราก็ได้นะครับ สู้เราหาเองจะดีกว่าเนาะ ก็ ขอบคุณผู้ติดตาม หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คนบน YouTube นะครับผม แล้วก็ขอบคุณ TikTok นะครับ ขอบคุณผู้ติดตาม อ่า ขอบคุณผู้ติดตามบน TikTok นะครับผม ก็จะ หกพัน แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย เท่าไหร่ไม่รู้นะ ไม่ได้นับนะ เราก็ไม่ได้ดู นะครับ ก็ อยากจะบอกกับทุกคนว่า ถ้าทุกคน ที่ได้ติดตามผมนะครับก็ เดี๋ยวประมาณเดือนมกรานะครับที่ผมได้สัญญาไว้เนาะจะได้ดูคลิป อดีตแฟนของผมนะครับตลอดทั้งคลิปผมมีทั้งหมด ยี่สิบกว่าคลิปนะครับที่ผมได้ลงไว้นะครับ ตอนที่เราคบกันใหม่ๆนะครับเราต่างคนต่างก็ขออนุญาตกันเนาะว่าจะลงคลิปนู้นนี้นั่นนะครับ ก็ แฟนผมเขาเก่งในด้านการตัดคลิปโดยใช้แอป CapCut นะครับผมก็ ผมอยากจะบอกว่าถ้าอดีตแฟนผมยังดู TikTok ยังติดตาม YouTube นะครับผมก็ผมอยากให้คิดว่า เออ เราโตแล้วนะครับผมเราโตแล้วนะครับอายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วเนาะ สิบแปด สิบเก้า อีกหน่อยก็บรรลุนิติภาวะก็ยี่สิบปีพอดีนะครับ แต่ ถ้าฝันว่าอยากจะมีบ้านอยากจะเป็นครู อันนี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า เราจบแค่ป หก เกรดเฉลี่ยไม่ถึงเนี่ย การเรียนเรามันไม่ถึงเนี่ยการเป็นครูมันก็หมดสิทธิ์นะครับก็คือผมอยากจะบอกกับทุกคนว่า ทุกคนมีสิทธิ์ฝันว่าอยากจะเป็นครูได้ครับผมแต่ว่าถ้าเราจบแค่ป หก มันก็ ไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะว่าเพราะว่าวุฒิ เพราะว่าการเรียนจบป หก เนี่ยมันเป็นแค่มันเป็นแค่ภาคบังคับนะครับผมมันเป็นแค่วิชาภาคบังคับ คุณจบป หก ก็ได้แต่ ทางกฎหมายว่าว่าด้วยเรื่องกฎหมายนะ ว่าด้วยเรื่องกฎหมายก็คือว่าเราจะต้องเรียนให้จบม สาม พอเรียนจบม สาม ใครที่ เก่งคณิตศาสตร์ก็สามารถไปทำงานในเซเว่นได้แต่ตัวผมไม่เก่งคณิตศาสตร์นะครับผม ไม่เก่งคณิตศาสตร์ แต่ถามว่าอดีตแฟนผมเนี่ยเขาก็เก่งไปซะทุกเรื่องไหม ผมบอกได้เลยว่า เรื่องด่าชาวบ้านนะครับเรื่องแขวะเรื่องแหวชาวบ้านอันนี้ผมบอกได้เลยว่าเรื่องจริงแน่นอน นะครับเรื่องสร้างศัตรูสร้างศัตรู สร้าง คู่อริอันเนี้ยผมบอกเลยว่าหน้าที่นี้ยกให้แฟนได้ยกให้อดีตแฟนผมได้เลยนะครับ เพราะว่าแฟนผมกับอดีตไอไม่สิอดีตแฟนผมเนี่ยเขาร่วมกับเขาร่วมมือกับเพื่อนผมนะครับเพื่อสร้างศัตรูสร้างคู่อริ แต่ ถามว่าผมเป็นคู่อริกับ ผมเป็นคู่อริกับอดีตแฟนผมได้ไหมก็เป็นได้แต่ว่า เราในฐานะผู้ชายเนาะก็อยากจะได้แฟนเรากลับมา คบกับเราเหมือนเดิมนะครับแต่ในเมื่อเขายังมี เพื่อนเขานะครับอดีตแฟนผมก็ยังมีเพื่อนเขาคุ้มกะลาหัวเขาไว้อยู่ ผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรมากนะครับเพราะว่า ต่อให้ เอฟ ซี จะบอกว่า นะครับต่อให้ เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกว่าเอ้ยไปค้นหาบน Facebook ซิเผื่อเจอ ถ้าผมค้นหายังไงผมก็ไม่เจอแล้วครับ นะฮะไม่เจอแน่นอน ก็อยากจะบอกกับทุกคนว่า ตอนนี้นะครับผมก็ ใครที่กำลังศึกษาหรือว่ากำลังเรียนอยู่ก็ ก็ตั้งใจนะครับตั้งใจไอเรียนไป เรื่อยๆนะครับผม ผมบอกเลยว่า ตาบอดในเครือมูลนิธิสิบแห่งเนี้ย ไม่มี ตาบอดหญิงสามพราน มาอยู่ในเครือมูลนิธิของเรานะครับผม เพราะว่าทางนั้นเป็นของ เจเนนิสนะครับผมเจเนนิสคอฟิลนะครับผม ของนครปฐมเนี่ยเป็นเป็นของมูลนิธิเคอร์ฟิลนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นของเอกชนเนี่ยก็คืออยู่ในเครือมูลนิธิทั้งหมดสิบแห่ง มูลนิธินะครับมูลนิธิสิบแห่งที่ว่ามาเนี่ยอยู่ในเป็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 นในเครือของเอกชนทั้งหมด ถ้าจะเป็นของรัฐบาลก็จะมีอยู่แค่แห่งเดียวก็คือ อ่าน่าจะมีสองแห่งก็คือน่าจะเป็นของตาบอดกรุงเทพ แล้วก็นครปฐมนะครับตาบอดหญิงสามพรานอันเนี้ยผมขอบอกเลยว่า อดีตแฟนผมเนี่ยเขาไปเรียนที่นั่น ส่วนเขาจะเรียนได้ไม่ได้ยังไงนั้นผมไม่รู้นะครับเพราะว่าเราต่างคนก็ไม่ได้คุยไม่ได้ยุ่งอะไรกันแล้วเนาะ แต่ก็อยากจะมาเล่าแล้วก็เดี๋ยวจะ เอาคลิปเก่าๆมาลงให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี บน Facebook TikTok แล้วก็ YouTube ให้ได้ได้ชมกันได้ดูกันนะว่า สมัยที่คบกันมันเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็หลังที่คบกันมันจะเป็นยังไงแล้วก็เลิกกันแล้วเนี่ยชีวิตจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้อง ตามมาดูกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะรวมแล้วก็รีมิกไว้ในคลิปเดียวกันเลยนะ เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้ค้นหาดูได้ง่ายนะครับ ก็ ผมจะเริ่มปล่อยคลิปนะครับวันที่ หนึ่ง ผมจะปล่อยตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมนะครับ เดือนใหม่เลยนะครับปีใหม่เลยนะครับผมอาจจะปล่อยตั้งแต่ปีใหม่นะครับ หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับเร็วๆนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะปล่อยตั้งแต่วันที่หนึ่ง และหนึ่งมกราคมไปเลย นะครับประมาณวันที่ยี่สิบเก้าธันวานะครับผมยี่สิบเก้าธันวาหรือว่าสามสิบธันวาเนี่ยสามสิบเอ็ดธันวา ผมจะเริ่มเก็บคลิป อดีตแฟนผมเนี่ยใน TikTok ผมเนี่ยทีละส่วนทีละส่วนให้มันได้ครบนะครับเพื่อที่จะเอามารวมแล้วก็ให้ทุกท่านได้ได้ดูกันนะครับทั้งหมดมีกี่คลิปแล้วก็ต้องตามไปดูกันนะ เพราะว่าผู้ติดตามผมก็เยอะแล้วเนาะก็น่าจะได้หลายๆคลิปอยู่ นะครับเดี๋ยวจะรวมให้ในทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสิ่งเดียวที่ ผมจะให้ทุกท่านได้ดูนะครับก่อนคบและหลังคบ ก่อนเลิกและหลังเลิกนะครับมาดูกัน นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ
เก้าไม่มีเก้านาฬิกาสิบแปดนาที
โอเค ตอนนี้เก้าวินาที ไอ้ตอนนี้เก้านาทีกับอีกแปดวินาที ยังมีเวลาอยู่ นะครับ สำหรับ คนไหนที่ ยังติดตามผมอยู่ก็ขอให้ติดตามต่อไปนะครับ แล้วก็ สามารถ ติดตามผมได้บน Instagram Twitter แล้วก็ สามารถ ติดตามผมได้นะครับ ได้ได้ทั้ง Instagram นะครับ Twitter แล้วก็สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้ แล้วก็ Facebook ก็สามารถติดตามได้เช่นกัน